ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ให้บริการด้วยความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองคาย สังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่ตำบลในเมือง ติดถนนสายหลัก และติดกับอนุสาวรีย์ปราบฮ่อ การเดินทางสะดวก มีระบบการขนส่งสาธารณะผ่านหน้าสำนักงานที่ดิน มีป้ายบอกทิศทางไปยังสำนักงานที่ดิน ให้บริการครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย และอำเภอสะไคร รวมพื้นที่รับผิดชอบจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร ปัจจุบันมีเอกสารสิทธิที่ดินและห้องชุดที่อยู่ในการควบคุมดูแลประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อย ฉบับ จำนวนเนื้อที่ประมาณ สามแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อย ไร่ มีประชาชนมาใช้บริการประมาณ สี่หมื่นสี่พัน คนต่อปี และปริมาณการจัดเก็บรายได้มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทต่อปี ภายใต้การบริหารงานของนางสุนีขำคม เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดหนองคาย มีข้าราชการและลูกจ้างรวม สี่สิบหก คน เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง พร้อมทั้งมีจุดคัดกรองเอกสารและให้คำแนะนำในการรับบริการ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สิ่งนี้เองทำให้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ทางสัญจรปรับปรุงเป็นพื้นที่พักรอรับบริการตามลำดับคิวเพิ่มเติมอีก สอง จุด ปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมตามสถานการณ์ เพราะพื้นที่ภายในเป็นระบบปิดและเป็นระบบเซ็นทรัลแอร์ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้รับบริการและบุคลากร พร้อมมีจอแสดงผลคิวในทุกจุดในที่พักรอรับบริการรวม สี่ จุด มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการ เพื่อให้ประชาชนรับความสะดวกสบายยิ่งขึ้นในระหว่างรอคิว มีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้รับบริการมีป้ายเตือนพื้นที่อันตรายให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน รวมถึงพื้นที่ให้แสงสว่างเพียงพอ พร้อมทั้งออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงบุคคลพิเศษได้แก่เพิ่มจุดบริการให้บุคคลพิเศษที่ด้านหน้าอาคาร เส้นทางสัญจร กริ่งขอความช่วยเหลือ อักษรเบรลสำหรับผู้บกพร่องทางการมองเห็น และการได้เกียรติบัตรโครงการห้องน้ำสะอาดแห่งปี ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทชมเชยระดับภาคของกลุ่มสำนักงานที่ดินจังหวัดมีพื้นที่เขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะ มีการทดสอบแบบสำรวจความต้องการของผู้รับบริการครอบคลุม หก ประเด็นตามหลักเกณฑ์ศูนย์ราชการสะดวก และนำผลการสำรวจมาวิเคราะห์เพื่อนำไปใช้ในการออกแบบระบบการให้บริการ โดยการจัดทำแผนการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกมาใช้ในการปรับปรุง ติดตามผลการดำเนินการและทบทวนแผนจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองคาย เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมการออกเอกสารสิทธิที่ดิน และการรังวัดที่ดินโดยใช้เทคโนโลยีโครงข่ายแบบจนหรือ อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network มีศูนย์ข้อมูลข่าวสารในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ สำนักงานที่ดินได้จัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทกรณีมีผู้ร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านช่องทางรับเรื่องร้องเรียนทั้งหมด สิบสาม ช่องทาง และมีการกำหนดแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาได้มากกว่าร้อยละเก้าสิบของงานที่ได้รับเรื่องร้องเรียนทั้งหมด อีกทั้งยังมีงานบริการที่เหมาะสม สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการ ซึ่งเป็นไปตามแผนการปฏิบัติงานของสำนักงาน การให้บริการช่วงแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีจุดคัดกรองก่อนเข้ารับบริการ ตรวจวัดอุณหภูมิ มีแอลกอฮอล์ไว้บริการ มีการสแกนไทยชนะ และเว้นระยะห่าง Social Distancing ตามมาตรการ ดี เอ็ม เอส ที ที สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองคายได้จัดให้มีพื้นที่สีเขียวบริเวณด้านหน้าอาคารเพื่อใช้เป็นที่พักผ่อนพร้อมอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีการคัดแยกขยะส่งเสริมการใส่ผ้าไทยใช้ถุงผ้าและจัดให้มีไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ การให้บริการของสำนักงานที่ดินเน้นการให้บริการด้วยความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย ยกเลิกการใช้สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน มีระบบการให้บริการแบบออนไลน์ ซึ่งกรมที่ดินได้พัฒนาเทคโนโลยีเข้าสู่ดิจิทัลแพลตฟอร์เมชันด้วยบริการ e-Service สิบแปด บริการผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land เช่นการค้นหารูปแปลงที่ดิน Land Map ค้นหาประกาศที่ดิน e-Land Announcement การจองคิวการทำนิติกรรมและคิวรังวัดผ่านแอปพลิเคชัน อี คิว Land มีผู้ใช้บริการจำนวน สองพันหกร้อยสิบ ราย เป็นอันดับที่ สามสิบเจ็ด ของประเทศ และอันดับที่ สอง ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านการชำระเงินค่าธรรมเนียมเป็นสังคมไร้เงินสด สี่ ช่องทาง ด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต สแกนจ่าย และแคชเชียร์เช็ค ปัจจุบันสำนักงานที่ดินมีระบบให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการจากทุกที่ทุกเวลา เช่น การขอราคาประเมินต่างสำนักงาน Landsfax ผู้รับบริการสามารถประเมินความพึงพอใจในรูปแบบเอกสารและ คิว อาร์ Code โดยได้จัดเก็บข้อมูลเป็นประจำทุกเดือน พร้อมนำข้อเสนอแนะไปพัฒนาปรับปรุงสำนักงานให้ดีขึ้น โดยจัดให้มีการประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน สร้างเป็นองค์ความรู้ใหม่ หลังจากการพัฒนาหน่วยงานเข้าสู่ศูนย์ราชการสะดวกแล้ว มีความพึงพอใจในการให้บริการร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามห้า และจัดให้มีการประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ปฏิบัติงานดีเยี่ยมประจำเดือน
มาทำนิติกรรมจำนองค่ะ ก็ได้รับความสะดวกดีนะคะ
สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองคาย และบุคลากรทุกคนจะมุ่งเน้นการพัฒนาการให้บริการแก่ประชาชนให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย เพื่อให้เป็นหน่วยงานบริการระดับดีเลิศต่อไป